วันนี้นะคะ กับข้าวเรามีน้ำพริกแน่นอน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแบบเวลาเข้ามาสวนพวกนี้ก็จะมีผักพื้นบ้านที่ปลูกผสมกันเต็มไปหมดเลย ทองหลางนี่ อันนี้ เราจะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้กินทองหลางสุกนะคะ ไม่เคยกินเลยอะจริงๆแล้วก็เดี๋ยวพี่โอจะเก็บพวกชะอมอะไรพวกนี้ด้วย โอ้หนาม สุดๆโอ้ หนูนึกว่าจะตัดยอดโอ้
ตัดเลยตัดเลย ตัดเลยเพราะไงก็ต้องตัดอยู่แล้ว
ตัดเลยจ้า ตัดเลยจ้า
แถวนี้เขาขายชะอมกันนะกำละ10 บาท
แล้วอย่างพวกนี้เราขายไหมคะหมายถึงว่ามัน
ถ้ามีเยอะขาย ทุกอย่างในสวนเนี้ยทุกอย่างที่ปลูกคือปลูกกินแต่ถ้ามีเยอะก็คือขายกินก่อนแจกเหลือถึงขาย
อ๋อ ว่อง แล้วเวลาไปขายพี่โอไปไงคะ
ก็ถ้าน้ำเยอะก็เอาเรือไปเพราะมันใกล้
อ๋อบ้านเราก็ยังใช้เรืออยู่
ไปรถก็ไปได้แต่ว่าไปรถมันจะไกลกว่า
จ้ะ ค่ะ
มันเหมือนมันอ้อมเยอะอ่ะ
มันอ้อมกว่าเนาะ
อันนี้ใบยออันนี้ก็กินได้นะ
จะเน้นเป็นผักจิ้มน้ำพริกก่อนนะคะทองหลางใบยอ
เอาหัวปีไหม
หัวปีได้ค่ะนี่อันนี้กล้วยอะไรคะพี่โอ
อันนี้กล้วยหักมุก
ผักบุ๊ก ปั๊บเขาให้นี่ ปลีกล้วยนี่มันกินได้ทุกอันไหมพี่ทุกสายพันธุ์ไหม
ถ้าสุกส่วนใหญ่จะกินได้แต่ถ้าดิบอ่ะกล้วยน้ำว้ากล้วยตานี
กล้วยอื่น
ขม แต่ถ้าสุกจะกินได้ซะส่วนใหญ่
ค่ะ ได้แล้วถั่วพู
ผักที่เก็บในสวนวันนี้นะคะ เราจะเก็บมากินคู่กับน้ำพริกมะอึกค่ะ ซึ่งมะอึกนะนอกจากจะทำน้ำพริกได้แล้วนะคะ ยังสามารถที่จะทำแกงได้ด้วยค่ะ แต่มะอึกที่ทำแกงและมะอึกที่ทำน้ำพริกนั้นก็จะเก็บแตกต่างกันค่ะ
นี่เราจะเก็บมะอึกนะคะแต่ว่าต้นนี้ไม่เหลืองเลยนะพี่ได้เหรอคะหมายถึงว่า
ลูกเขียว ได้เอาไปใส่แกงได้ถ้าเขียวๆใส่แกงได้แต่ถ้าตำน้ำพริกต้องออกเหลืองนิดนึง
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเหลืองๆแล้วเราเอาไปแกงอ่ะมันจะเละ
ค่ะแสดงว่ามันกินแบบได้เนื้อด้วยเหรออ๋อหนูนึกว่าคือเอาแค่รสชาติความเปรี้ยวความอะไรแบบนี้
ได้ ถ้าลูกอย่างเงี้ยรสชาติคล้ายมะเขือเลยแต่ว่ามันจะติดหวานนิดๆเราไม่เป็นเมือกเหมือนมะเขือ
ค่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเก็บมะอึกด้วยนะคะแล้วก็มะอึกลูกเขียวอันนี้พี่โอบอกว่าเหมาะสำหรับทำแกง
ใส่กระทงไว้เลยมันจะได้ไม่ไปปน
นี่ค่ะ นี่ โอเคแต่ลูกเล็กนะมันก็เล็กเกินเนาะ
มันเล็กเกินไปมันจะขม
เอาเหรอคะ
ถ้าเล็กจัดๆอ่ะมันจะออกขม
อ๋อโอเค ถ้างั้นเราดูแค่ไหนว่าเขียวแบบนี้คือแกงได้ค่ะ
ๆลูกตึงๆก้นบุ๋มๆนิดๆอ่ะกินได้ละ
ก้นบุ๋มนิดนึงนะคะแล้วก็ผิวเขาจะมีความเขียวๆใสๆออกแกมเหลืองอ่อนๆและอันนี้เอาไปแกงได้นะคะไม่ได้เล็กเกินไปแล้วก็มะอึกเนี่ยเขาจะมีขนอ่อนๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยมันคันไหมบอก
ทัน
เอาเหรอ วาง <laughs>